ครับเราอยู่กับขอโคของลังสาดเจ้าซันนะครับซึ่งจะติดกับแดงบัณฑิต ในวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับลังสาดเจ้าซัน ครับ จากสนามบินตรังครับ ขอเชิญนาเกียรตินะครับ
ครับมาอยู่ที่ลังสาดเจ้าซันนะครับ ตัวนี้ก็ก้อนนี้มาอยู่จากทั้งนะเดิม
ครับ
ดังเดิมมันอยู่ปีครบ ชนแล้วไม่ราโนดนะครับแต่มาอยู่เลิฟแล้วก็มาอยู่ลุงเอแกพอด สไตล์การชนแทง ครับลอยเฉียงถึงกระแทงไหนกับเปน้ำไม่รู้ คือมันคือว่าประเภทว่า เขาว่าสามยก
ครับ
มีนับมีนกตลอด มี เอฟทีก็ลูกเอพอดกับหมากับไอ้เจ้าซันตัวนี้พบกับโคแดงบัณฑิตหรือว่ายังไม่จบที่ ของหลวงปลื้มขายโคจีพิวชองเขา
ครับ
ตัวนู ทน ชนนนเดียว
ครับ
อ่าตัวนี้แท่ง
ครับ
กับเล่ว่าแท่งกับตั้งทุนตัวนี้จะเป็นควายชนะความพร้อมตอนนี้สมมูลต่างกูเดี๋ยวเราไปเล่กูต่อสู้กันมั้งครับ
ครับท่านผู้ชมครับเราอยู่ครับ
บอกกับไอ้นุ่มนามนคุณบนวัสันนะครับ
แดงบัณฑิตครับวงเล็บว่ายังไม่จบที่ ข้องในปลื้ม ครับกายโกเจพิวช่องเขานะครับกายโกเจพิวช่องเขา ครับตอนนี้นายว่าต้นนายว่าต้นนึงว่าเป็นเทรนเนอร์ประจำตัวก้องแดงบัณฑิตกับ กามารวมที่มาเลยนะครับ
เงินเล่เลย
กับนี่คือแดงบัณฑิต
ที่แปด
ครับ ข้องในปลื้มกับจนขู่ตีทราบในวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับ กับนาเกียรติก็รู้จักเป็นอย่างดีอยู่แล้วกับตัวนี้กับป้านการจนมาแล้วที่สนามแห่งนี้ครับ ครับ
อ๋อ
เชิญนาเกียรติครับ
โคแดงบัณฑิตที่ว่า ยังไม่จบที่นะครับยังไม่จบที่
เจ๊แดง
ยังไม่จบที่ครับ ตัวนี้ก็ ชน ประเภทว่าต้นอาจารย์
ครับ
อ่ามาอยู่กับพี่ส้นนะครับไอ้นุ่มน้ำมนต์คุณปนวตัดปีบ่าวผมนะครับ อ่าประกบเบา วันก่อนนี้เล็กไอ้เพื่อนครับแต่ว่าทุกเล็กไอ้แต่ว่ามันก็ใจหมาครับ ถือว่าประเภทว่าชนทางชนเหนียว พบกับตัวนู้ตัวนู้แท่ง แต่ แปลว่าหลังซาดเจ้าสั้นแท่งอยู่ไม่อยู่ครับ ถ้าแทงไม่อยู่ตัวนี้ก็ประเภทว่ากอติดกีตางครับ ตันกันคุณตู้นะเดิม
ครับ
เลยความสมบูรณ์เลยความพร้อมสรีระตัวนี้คาดประสบการณ์การชน ได้น้ำหนัก แต่ว่าตัวนู้เข้าส่งช่วยไว้แทงกระลูกดีตัวนี้สด คอยติดตามชมนะครับว่ายังไม่จบที่หรือว่าแดงบัณฑิต ควายน่าจะพิจิตชัยชนะไปได้เดี๋ยวให้น้องบอกว่าความสมบูรณ์เต็มร้อยนะ
กับผมเต็มร้อย
เป็นก็
ยังมาจบที่ใหญ่
F
ไม้ตี
เอฟ ซี เอฟ ซี
ไอ้แดง
คือยังไม่จบที่คือยังเรียนอยู่เลยครับ
นั่นแหละครับน้องก็เล่นอยู่ปีสามเลยเจ้าก้องน้องปลื้ม
ยังเรียน ยังเรียนอยู่ครับ
เลี้ยงวัวเล็กอนุบาล
ครับ
<laughs> วันนี้ไม่อยู่กับ้
ตัวนี ก็ใส่เลือด
กะ วัวสมบูรณ์ดีนะ
แต่เดี๋ยวนี้นู่นเนีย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 นอ่า
ครับพร้อมจน ครับ ครับ
ดีแล้ว
ในวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับอย่าลืมนะครับรวมกันมาเป็นแรงใจกับวัวคู่นี้ด้วยนะครับ
ไหนคนแล้ว